ก.ไก่ทางแล้ว
ขอขวด ก็เอ่ยใหม่ดิ
เราโอคาคามา โค คูคังคูคังพาอนุใจกาโฮชา ใจด
จะกลับีบ้านแล้ว
ชิงดิง
วันนี้จะมอ
ตัง
นะ
โอชานินี โอโชโล โอโชโช
แล้ว
กัน
ตาจะปิดแหละ
ไอ ฮ
คุณครูจะปิดแหละโอเค
พา ตักตัว
แล้วตาจะปิดแล้ว
เฮ โล
ตอชดาสวมพันตอปักตัก
อืม
หุนหัน
อืม
ทอฐานเข้ามาลอง
โล
อืมอืม
ทอนางบนโทหน้า ทอนางบนโทหน้าอะไร
ใช่หน้า
ชิ ว
อาชิวทอผู้เท่าเดินย่อง
ยอง
นอนเนน
ไม่ใช่ตัวยง
ดอเด็ก
มามา
ต่อเต่า
ไม่ใช่ สาม
ตุง
ขอถุง
ไม่ใช่ แดด
มาถุง
ขอถุง ขอทหารอด่
ไม
ไม่อะไรคะ มอม้าคึก
ครับ
มอม้าอะไรคะ
มาคุกครับ
ยอยักษ์
ยาย
ฮอนกฮูก
ตาโต
น้องเฟย์ น้องเฟย์ มอม้าอะไรคะ
มามาบุจัก
ปอปาตา
อม
บายบายก่อนบายบาย จุ๊บส่งด้วย ปักจู
เขาต้องทำแบบ